แต่ยังไม่ได้มีโอกาสหรอกค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันเนาะ เออ วันนี้คุณครูได้เตรียมสื่อบทเรียน อ่าที่ คุณครูคิดว่าน่าจะเหมาะ ที่จะเหมาะกับพวกเราที่จะเรียนรู้ร่วมกัน อย่างน้อยๆอ่าเราเจอกับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติมาจากต่างประเทศ ภาษาต้องเลือกได้มาจากอังกฤษ อย่างน้อยๆเราเห็นเขาเราก็ทักทายได้ เห็นว่าโครงการนี้มันเป็นโครงการแอร์มันเป็น อะไรโครงการมหามงคล ไม่ใช่คนธรรมดาไม่ใช่คนทั่วไปจะได้เรียนเราไปดูกันนะ
Good morning, class. How are you today? Fine, thank you. Yeah. Do you know all of your friends? You know, you know the boys? No. ไม่รู้จักเพื่อนหมดไหมรู้จักไหม No. But what's his name? Tell me. What's his name? What's his name? Again. And hope that you are too. One more time. You invite yourself ตบเอง One, two, three. Hello, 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 how are you? Please. Hello, how are you? นี่ใครทำไมเลยคะทักทายทุกคน Hello Hello เอาเอาเอาลองเพลงไปลองเพลงไปอ่ะ Hello Hello Hello, how are you? เออ How are you? ลองเพลงสิ I'm fine. I'm M R I ฉันสบายดีฉันสบายดีฉันสบายดี I'm fine I'm fine. I hope that you are too. เออ Very good. ฉันสบายดี I'm fine.
สำหรับการนำสื่อ ดี แอล ที วี ไปใช้ในชุมชนดิฉันเริ่มต้นโดยการกระตุ้นและก็สร้างความตระหนักให้เขาได้มองเห็นคุณค่าและความสำคัญของการเรียนรู้จากสื่อ ดี แอล ที วี หลังจากนั้นก็เปิดสื่อ ดี แอล ที วี ให้เขาได้เรียนรู้ร่วมกัน หลังจากที่ได้ให้เขาเรียนรู้จากสื่อ ดี แอล ที วี ร่วมกันแล้ว ดิฉันก็ใช้เทคนิคการเรียนผ่าน โดยบูรณาการเอาองค์ความรู้ที่เขาเรียนรู้จากสื่อ ดี แอล ที วี ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาบูรณาการเข้าสู่การใช้จริงในชีวิตประจำวันของเขา โดยการใช้คำภาษาง่ายๆ ภาษาของพื้นบ้านของเขา แปลเป็นภาษาในภาษาอังกฤษ หรือว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรในภาษาอังกฤษ ให้เขาได้ใช้คำง่ายๆ
ขอบคุณสื่อ ดี แอล ที วี ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับเกี่ยวกับผมและชุมชน กับชุมชนนะครับ ภาษาอังกฤษกับสื่อตัวนี้ก็เรียนง่ายนะครับ เข้าใจเร็วกับชาวบ้านที่มาเรียนนะครับ ชุมชนขอบคุณหลายๆครับ
เอ่อเฮ็ดให้คนในชุมชนมีความรู้เพิ่มขึ้น เอ่อหลังจากที่บ่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องภาษาอังกฤษมาโดนนะคะก็รู้สึกว่าเรียนแล้วมีความรู้สึกว่ามีความสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้ค่ะ ได้มีความรู้ในเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเอาเรียนประเทศไทยของเราเอาอาใช้แล้วเนาะค่ะเนาะ เอาเฮ็ดให้พี่น้องชาวบ้านมีความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษตั้งใจอยู่ค่ะว่าสื่อใดน้อสิให้ความรู้ชาวบ้าน ทีนี้ก็ได้จาก สื่อจาก ดี แอล ที วี มาให้ความรู้ในตอนนี้ก็ตั้งตกลงกันในมื้อนี้ ใจมากค่ะ ตั้งใจที่อยากเรียนรู้ค่ะ
ปีนี้ดัง ตอบครับ โอเคไหม ตอนสุดท้ายมาลงเรื่องทันสมัยที่สุด แค่
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้ร่วมเป็นสมาชิกโครงการเผยแพร่ถ่ายทอดและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนบนระบบ e-learning หรือสื่อ อี ดี แอล ที วี ซึ่งเป็นโครงการตามพระราชดำริตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบัน มหาวิทยาลัยได้น้อมนำโครงการตามพระราชดำริสู่ชุมชน โดยมีสมาชิกเครือข่าย สิบแปด เครือข่าย ครอบคลุม สิบแปด จังหวัด ในเขตพื้นที่บริการภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด โรงเรียน มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระราชทานสื่อ อี ดี แอล ที วี เพื่อการเรียนรู้ของเยาวชนไทย
การเผยแพร่สื่อ อี ดี แอล ที วี ระยะที่ สอง ด้วยกิจกรรมค่ายอาสาได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน มอบสื่อ อี ดี แอล ที วี นำกิจกรรมสู่โรงเรียนและชุมชน
ยินดีที่จะเป็นผู้ให้การสนับสนุนและก็มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวเพื่อประโยชน์ของพี่น้องชาวมหาสารคามโดยทั่วถึงครับ
ทางห้างของเราได้มีส่วนร่วมกับทางมหาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับ โดยผมส่งพนักงานร่วมออกค่ายอาสาพร้อมกับมหาลัยเพื่อให้คำแนะนำกับผู้บริหาร เตรียมความพร้อมเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์การนำเสนอสื่อ อี ดี แอล ที วี ให้เป็นไปตามบริบทและความต้องการของโรงเรียนครับ
การดำเนินงานกิจกรรมค่ายอาสาดำเนินการ สาม ระยะ รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด โรงเรียน
กิจกรรมค่ายอาสาประการแรกเลยนะคะ เป็นการบูรณาการงานประจำสู่งานวิจัยค่ะ และประการที่สองค่ะ ต้องอาศัยความร่วมมือนะคะ เพราะกิจกรรมค่ายอาสาจะขึ้นอยู่กับโรงเรียนและชุมชนต้องการแบบไหนค่ะ
ในการติดต่อประสานงานต้องดูก่อนนะคะว่าโรงเรียนว่างช่วงไหนแล้วก็เครือข่ายว่างช่วงไหนนะคะแล้วก็จัดปฏิทินตามช่วงว่างของโรงเรียนและชุมชนที่สะดวกค่ะ
ลักษณะกิจกรรมค่ายอาสามี สาม รูปแบบ แบบกลุ่มโรงเรียน แบบแยกโรงเรียน แบบร่วมมือกับนักศึกษาและชุมชน
นักศึกษาคณะไอทีช่วยได้มากเลยนะคะ ในการจัดกิจกรรมค่ายอาสานี้ครั้งนี้นะคะ นักศึกษาปริญญาโทและนักศึกษาปริญญาเอกค่ะ จะเป็นแกนนำสำคัญในการออกค่ายค่ะ
กิจกรรมค่ายอาสาได้จัดให้มีการเรียนรู้สื่อ อี ดี แอล ที วี ทั้งแบบออนไลน์และแบบออฟไลน์ ผ่านเครือข่ายภายใน หรือติดตั้งแบบเครื่องเดี่ยว ตามความพร้อมของโรงเรียน โดยบุคลากรและนักศึกษาคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ
หลังจากที่อบรมมาแล้ว ก็ได้นำเซิร์ฟเวอร์มาเชื่อมต่อกับเครือข่ายที่โรงเรียน เพื่อให้ครูและนักเรียนได้ใช้สื่อ อี ดี แอล ในการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นสื่อเสริมการสอนสำหรับครู และสื่อเสริมการเรียนสำหรับนักเรียน
ค่ะ โรงเรียนมีการใช้สื่อ อี ดี แอล ที วี ในการจัดการเรียนการสอนตามบริบทของแต่ละโรงเรียนนะคะ มีบางโรงเรียนที่ใช้แท็บเล็ตในการจัดการเรียนการสอนด้วยค่ะ
นักศึกษาช่วยได้มากเลยค่ะ ทั้งการติดตั้งและการประยุกต์ใช้ ดิฉันก็ได้เรียนรู้สื่อ อี ดี แอล ที วี ร่วมกับนักศึกษากลุ่มสองค่ะ
สื่อ อี ดี แอล ที วี เป็นเหมือนครูคนหนึ่งของพวกเราค่ะ เราได้ศึกษาการที่แบบสอนของครูการนำไปใช้ในห้องเรียนจริง เป็นสื่อที่มีประโยชน์กับพวกเรามากจริงๆค่ะ
เสียงสะท้อนจากเรื่องเล่าที่มาจากโรงเรียนทั้งของผู้บริหาร ครูและนักเรียน บอกเราได้ว่ากิจกรรมค่ายอาสาและสื่อ อี ดี แอล ที วี ดีอย่างไร
สื่อ อี ดี แอล ที วี หากครูรู้จักประยุกต์ใช้ จะช่วยแก้ปัญหาการเรียนการสอนของโรงเรียนได้มาก
ผมได้ให้โรงเรียนในสังกัดได้เข้าร่วมกิจกรรมค่ายอาสา ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เพื่อให้ครูได้เรียนรู้การประยุกต์ใช้สื่อ อี ดี แอล ที วี นำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพ
ไปอบรมนะครับเรื่องสื่อ ก็ได้ผลจริงๆ อาจารย์ผลสัมฤทธิ์ของโรงเรียนผมเนี่ยก็อยู่ในอันดับที่ สามสิบเอ็ด นะครับที่ ของป หก นะครับ
เป็นสื่อที่มีประสิทธิภาพและเป็นสื่อที่ใช้ได้ง่ายและทันสมัยนะคะเด็กชอบนะคะเด็กชอบที่จะให้คุณครูได้นำมาใช้ในสื่อในการเรียนการสอน
ขอขอบคุณสมาชิกเครือข่ายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนที่สนับสนุนค่ายอาสาทำให้เยาวชนทั่วถิ่นไทยเรียนรู้ได้ใต้ร่มพระบารมีอย่างทั่วถึง
ค่ะขออนุญาต เปิดประชุมสัมมนากันวันนี้นะคะ ไม่รู้จะเรียกชื่อว่าอะไรวันนี้เนาะ ค่ะ จริงๆก็เดี๋ยวขอนำเรียนว่าสืบเนื่องจากว่าจะมีการดำเนินงานด้าน อี ดี แอล ที วี ต่อยอดนะคะ แล้วกระบวนการทั้งหมดนี้ก็น่าจะเป็นแบบ ได้ทดลองในเบื้องต้นแล้วก็จะเร่งด่วนนิดนึง ไม่รู้จะเกี่ยวกันไหมอะนะคะ พอดี เดือนตุลาเนี่ยสมเด็จพระเทพจะเสด็จที่มหาสารคาม แล้วไม่รู้จะเกี่ยวกันไหมก็ความหมายก็คือว่าไม่รู้ส่วนไหนยังไงบ้างที่จะต้องอยู่ในนั้น นะของคณะเราก็ได้รับมอบหมายให้ จัดเกี่ยวกับกิจกรรม อี ดี แอล ที วี ส่วนหนึ่ง แล้วงานวิจัยแต่ละอันก็เลยต้องเร่งให้เสร็จเผื่อได้ผล ได้ผลงานวิจัยเหล่านี้ นะคะ ก็จะนำจัดนิทรรศการแล้วก็ในรูปแบบต่างๆ แล้วก็ทูลเกล้าถวายพระองค์ท่านในงานนี้ด้วยนะคะ งานนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนั้นเช่นเดียวกัน แล้วก็วันพรุ่งนี้กับมะรืนนี้ก็มี อี ดี แอล ที วี ร่วมหลายๆโครงการก็เลยต้องรีบรีบดึงพวกนี้ขึ้นมา ถ้างานไหนเสร็จเราก็จะได้เห็นผลงานนะคะค่ะ และอีกอย่างก็คือต้องสรุปภาพรวมของงานทั้งหมดด้วยนะคะ
น่าจะบันทึกแล้วนะ
สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็น่าจะมีอยู่สามรายการด้วยกัน แต่แต่แต่ละจุดเนี่ยก็จะมีจุดเน้นที่แตกต่างกัน
บันทึกไปนี่
นะคะ
น่าจะบันทึกแล้วนะบันทึกยัง
ก็ผลการดำเนินงานของเราในเรื่องของ อี ดี แอล ที วี นี้นะคะ ก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ถึงปี หกสิบ เนี่ยยังเป็น อี ดี แอล ที วี ตัวเดิมนะคะ ถ้ายังไม่พัฒนาขึ้นมา โรงเรียนก็ยังต้องใช้ตัวนี้ต่อไป ถ้ามีเพิ่มส่วนไหนมีเพิ่มก็สามารถที่จะเพิ่มเติมได้นะคะ
ในนามของคณะนะคะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะขอเอ่อที่ให้โอกาสกับคณะเราได้ร่วม ครั้งนี้นะคะผู้วิจัยในทีมวิจัย อี ดี แอล ที วี วันนี้ก็มีของอาจารย์วรประภาอาจารย์อำชุดหนึ่งนะคะก็มีอาจารย์ของอาจารย์ อาจารย์ลาวัลย์นะคะเป็นชุดที่ ที่สามนะคะชฎารัตน์ชุดที่สองผู้วิจัยสองท่านอยู่ตรงนี้ขออนุญาตแนะนำผู้วิจัยนิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วเราได้รับเกียรติแต่ละท่านจากแต่ละท่าน ทุกจังหวัดเลยนะคะขอนแก่นขอนแก่นไม่ได้มาใช่ไหมคะขอนแก่นมาไหมคะ ขอนแก่นไม่ได้มานะคะค่ะก็ สิ่งที่เราอยากทำวันนี้ก็คืออยากจะสะท้อนออกมา ว่าจริงๆแล้วถ้าเราเข้าสู่จุดนั้น นะคะเราจะเกิดอะไรตามจุดเน้นของแต่ละรายการ จากที่ทำมา อี ดี แอล ที วี สมาชิกที่ใช้งานนับที่ใช้งานและที่ติดต่อ แล้วก็อบรมในปีที่ผ่านมา เก้าร้อยสามสิบสอง โรงเรียนนะคะ เก้าร้อยสามสิบสอง โรงเรียน และก็จะเป็นชุดใหม่ที่เพิ่มเข้ามาอีก แต่จริงๆแล้วเรามี หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ โรงเรียน แต่ที่เราไม่นับกลุ่มนั้นคือเขาห่างหายไป ห่างหายไปแล้วก็ไม่เข้าอบรมไม่มีอะไรละ แล้วก็ไม่อยากไปจะไปติดตาม เราก็จะติดตามในกลุ่ม เก้าสามสอง ณ ตอนนี้นะคะ กลุ่มนี้จุดเน้นก็คือกลุ่ม เก้าสามสอง นี้อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะ จากปัญหาหรือการดำเนินงานที่ทำมาเรา เก็บทั้งผลที่ได้และปัญหาที่ได้ แล้วปัญหาก็นำสู่การวิเคราะห์และแก้ปัญหา ความต้องการก็นำสู่การวิจัยชุดต่อไปอีกนะคะ ก็ขออนุญาตนำเสนองานวิจัยชุดแรก เอกสารชุดที่หนึ่งนะคะ เอ่อเพื่อให้ทราบแนวทางของ อี ดี แอล ที วี ที่ผ่านมาและก็กระบวนการและก็สิ่งที่เราทำอยู่ในที่ผ่านมาเป็นอย่างไร แบบไหน งานวิจัยชุดที่หนึ่งก็จะนำพาไป นะฮะนำพาให้ท่านรู้จักว่ากรอบแนวคิดจริงๆแล้ว อี ดี แอล ที วี เนี่ย เขาไม่ได้ปรับปรุง เขาอยู่อย่างนี้และจะทำอะไรต่อไปยังไงบ้างนะคะ และกิจกรรมวันนี้ส่วนที่หนึ่งนะคะมันจะมาไปคู่กันในลักษณะของ เอ่อเป็นแบบสอบถามแบบประเมินนะคะ แต่จะมีลักษณะที่เป็นแบบสอบถามเชิงลึก บางเรื่องลึกแค่ไหนก็ ตอบเถอะค่ะ <laughs> ตอบให้มันลึก <laughs> แต่ผู้วิจัยบอกว่าจะขอไป สอบถามเชิงลึกนี่เรามานั่งคุยกันเลยดีกว่านะเปิดใจเต็มที่ค่ะดีไม่ดีพูดตรงๆเลยนะคะงานวิจัยเราต้องบอกกันตรงๆว่ามีอะไรยังไงนะคะ รอนิดนึงนะคะ เราเก็บในส่วนดีมาให้ดูแล้วนะคะ <laughs> ส่วนดีส่วนที่ครูชื่นชม ส่วนที่แต่ละคนบอกว่าดีนะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะขอส่วนที่ไม่ดีมั่ง คนที่ไม่ใช้เนี่ย คงไม่มีใครเก็บนะคะ โครงการตามพระราชดำริเนี่ยไม่ค่อยจะมีใครเก็บส่วนที่ไม่ดีหรอก ส่วนที่ไม่ใช้เป็นเพราะอะไรยังไงเนี่ยนะ เราจะเก็บนะคะ แล้วเราก็จะทำตัวนั้น อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เก็บนะคะ โอเคนะคะ ประเด็นแรกขออนุญาตเนี่ย เอกสารชุดที่หนึ่งนะคะ เอกสารชุดที่หนึ่งก็จะเป็นลักษณะของการจัดกลุ่มสื่ออิเล็กทรอนิกส์ระบบ อี ดี แอล Square ตามปัจจัยการคัดเลือกสำเนาสื่ออิเล็กทรอนิกส์สื่อ อี ดี แอล ที วี ด้วยระบบทศนิยมเดลอี้ ตัวนี้บังเอิญดิฉันนะคะ เป็นนักศึกษาปริญญาเอกด้วยนะคะ ไปเรียนต่อปริญญาเอกก็ได้ทำวิจัยอันนี้ เป็นวิทยานิพนธ์นะคะ จริงๆจะบอกว่าเสร็จแล้วก็ได้ <laughs> นะคะแต่ก็จะปรับให้มันเข้าไปเรื่อยๆ เพราะว่าเป็นการนำร่องแล้วก็ทดลองแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ รอเมื่อไหร่เขาถึงเวลาให้จบก็ค่อยไปเสนอจบนะ ก็ทำตามกระบวนการไปนะ ก็ ชุดนี้ท่านก็รู้จักนะคะ ดร.ละอองทิพย์มาครั้งก่อนใช่ไหมคะ ท่านที่มาโฟกัสกลุ่มครั้งก่อน อาจารย์ที่ปรึกษาก็ตามมาดู อาจารย์มนชัยค่ะ มนชัยเทียนทองก็ได้มารอบก่อนนะ ก็มาดูกระบวนการตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ขออนุญาตนำเสนอเกี่ยวกับรายละเอียดของ เอกสารที่จะนำเสนอสรุปในภาพรวมนะคะ เพื่อจะรับ ฟังแล้วก็ขอข้อเสนอแนะในการดำเนินงาน ในเรื่องต่างๆที่จะนำเสนอนี่คือเป็นประเด็นที่จะทำความเข้าใจสื่อ อี ดี แอล ที วี นะคะ แล้วก็สื่อ อี ดี แอล ที วี ก้อนเดียวเรื่องเดียวงานเดียวนี่แหละค่ะ ที่ทุกคนพูดถึงก็คือตัวนี้ บางทีท่านอาจจะฟังจากหลายคนแต่มันจะไม่ตรงกัน นะคะ วันนี้ก็จะนำเสนอ ให้ดูว่าจริงๆแล้วมันเป็นส่วนไหนยังไงนะคะ สื่อ อี ดี แอล ที วี นี้เป็นโครงการความร่วมมือของ นะโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ ซึ่งเป็นโครงการของสมเด็จพระเทพ นะพระองค์เป็น ทรงเป็นประธาน ของโครงการนี้นะที่ดำเนินการและรับผิดชอบโดย เน็ตเทค ใน เน็ตเทค ก็จะมีหน่วยงานที่เรียกว่า สวทช นะคะ เป็นคนเป็นเลขานุการโครงการ ไอ ที ตามพระราชดำริ ซึ่ง ไอ ที ตามพระราชดำริมีโครงการหลายหมวดหมู่เยอะมากนะคะ โครงการนี้เป็นโครงการหนึ่งเล็กๆเท่านั้นเองนะ ในการดำเนินงานของโครงการนี้เขาได้นำสื่อการเรียนการสอนของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม นำสื่อตรงนี้มาแล้วนะคะ เอามาปรับแล้วนำเสนอบนระบบสื่อนะคะ เขาสอนอยู่เนี่ยเป็นสื่อสื่อแห้งๆเนี่ยนะคะ แล้วเขาก็มาปรับเป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เมื่อเป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์ปุ๊บเขาก็จะสอนผ่านระบบ e-learning พอทำ e-learning มันต้องมีตัวบริหารจัดการ ตัวบริหารจัดการนั้นเขาเรียกว่า อี ดี แอล Square และ อี ดี แอล Square ตัวที่มีอยู่นี้พัฒนามาจากของ NECTEC นะคะ NECTEC พัฒนาขึ้นมา ใช้สำหรับของทสรช เอ้ย ใช้สำหรับโครงการนี้เท่านั้น แล้วไม่ได้พัฒนาต่อยอดอีกละ ทำเท่านี้ก็จบ มีสื่อ ทำมีหน้าที่เอาสื่อเข้ามาเพิ่มเท่านั้น แต่ อี ดี แอล Square ไม่พัฒนาแล้วนะ แล้ว อี ดี แอล Square คือบริหารจัดการ Learning Management นะคะ ระบบบริหารจัดการ e-learning เอาสื่อเข้ามาใส่ สองตัวรวมกันปุ๊บ ทั้ง ทั้งหมดเนี่ยรวมกันเป็นสื่อ อี ดี แอล ที วี แต่เราเพิ่มสื่อเข้าไปได้ไหมได้นะคะ ต้องเป็นรูปแบบเขาก็เพิ่มเข้าไปได้ตามรูปแบบของเขา อย่างนี้ แล้ว อี ดี แอล ที วี ก็ทำมาเป็นแต่ละปีก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นระยะขึ้นมานะคะ ภายใต้การทำงานของโครงการจัดทำเนื้อหาบนระบบ e-learning ของการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานะคะ โครงการทั้งหมดนี้ก็ตั้งชื่อว่าโครงการนี้ โครงการลูกทำโครงการเพื่อทูลเกล้าให้เสด็จพ่อทำโครงการนี้ แล้วสิ่งที่เอามาทั้งหมดก็คือเป็นโรงเรียนราษฎร์นะ วังไกลกังวลเป็นโรงเรียนราษฎร์นะคะ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่อยู่ที่วังไกลกังวล ภายใต้โครงการนะคะ มี แอล เอ็ม เอส ตัวหนึ่ง แอล เอ็ม เอส หน้าตาอย่างนี้นะ แล้วเอาสื่อเข้าใส่ พอเอาสื่อเข้าไปสื่อเหล่านี้ก็จะถูกจัดกลุ่มไว้เป็นลำดับ การจัดกลุ่มสื่อเหล่านี้เมื่อนำเสนอเมื่อคลิกเปิดดูก็จะเห็นหน้าตานะคะ เป็นวิดีโอ เป็นคาบเรียน เป็นวิดีโอ เป็นสื่อต่างๆ ซึ่งสื่อเหล่านี้มีทั้งหมดอยู่ หก ประเภท ถ้าสื่อจากโรงเรียนวังไกลกังวลจะมีอยู่ หก ประเภท รวมสื่อทั้งหมด เจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบเจ็ด เรื่อง การพัฒนานะเป็นลำดับไปเรื่อยๆ รวมทั้งหมดปัจจุบันจะมีสื่ออยู่ สี่ ระดับการศึกษาของไทยเรา หนึ่ง อนุบาลค่ะ อนุบาล หนึ่งถึงสาม สอง ประถม หนึ่งถึงหก สาม มัธยม หนึ่งถึงหก แล้วก็อาชีวศึกษานะคะ แต่ละระดับก็จะแยกออกเป็นกลุ่ม แยกออกเป็นกลุ่ม เป็นระบบไปเรื่อยๆนะคะ ปัจจุบันมี สี่ ระบบ แต่ถามว่าเริ่มต้นมีที่มายังไง เป็น Pilot Project ค่ะ เป็น ไอ ที for Rural School ก็คือสำหรับโรงเรียนพสรช แปดสิบห้า แห่งทั่วประเทศ ตอนเริ่ม เริ่มทำเนี่ยจะมี เจ็ดสิบ โรงเรียน ขยายเป็น เจ็ดสิบห้า โรงเรียน และณปัจจุบันนี้ แปดสิบห้า โรงเรียน นะโรงเรียนทสรชคือโรงเรียนเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพ โรงเรียนที่พระองค์ท่านทรงอุปถัมภ์ดูแลนะคะก็เอาสื่อเหล่านี้มา โรงเรียนทสรชไม่ได้ต่างจากโรงเรียนเราหรอกค่ะ เด็กที่จะเข้าเรียนทสรชมีปัญหาสิบประการก็เข้าไปเรียนในนั้น กินนอนอีกต่างหากอยู่ในนั้น ครูไม่ตรงวุฒิก็มีในนั้น ขาดแคลนก็มีในนั้น ทุกอย่างเหมือนกันนะครูไม่ครบชั้นก็มีเขาไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหา พอโรงเรียนนี้มีปัญหานะก็ให้โรงเรียนนี้จัดการเรียนการสอนโดยใช้ทางไกลผ่านดาวเทียมเหมือนเดิม เหมือนกับโรงเรียนอื่นเปิดสัญญาณรับอย่างเดียว แต่ก็มีปัญหาอีก มีปัญหาตรงที่ว่าครูต้องการสื่อที่สอนในนั้น ครูต้องการเปิดเวลาอื่นนะเด็กเรียนไม่ทันก็มี พอเกิดปัญหาอย่างนี้ทำยังไง เพราะว่าโรงเรียนทสรชเครือข่ายก็ไม่ใช่ดีเหมือนโรงเรียนเรานี่แหละ ไม่ได้ว่าเขาเลิศนะอ่าก็เลยทำ อี ดี แอล ที วี ตัวนี้ขึ้นมาแล้วเอาลงในฮาร์ดดิสก์แล้วเอาไปใส่ในเซิร์ฟเวอร์ให้โรงเรียนทสรชเรียนแบบเซิร์ฟเวอร์ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วในโรงเรียนทสรชก็เลยขยายมาให้พวกเราในปีห้าหนึ่งขยายมาให้โรงเรียนทั่วไปค่ะทสรชใช้มานานแล้วและสำเร็จแล้วนั่นคือปีห้าหนึ่งมีมัธยมนะคะมหนึ่งถึงมหกขยายมาให้แล้วก็เกิดปีห้าสอง ห้าสาม ห้าสามพัฒนานะอนุบาลปฐมวัยอนุบาลนี่นะคะแล้วพัฒนาของระดับประถมศึกษาแล้วการงานอาชีพอาชีวศึกษานี่เป็นโรงเรียนในนั้นอยู่แล้วอยากเห็นอาหารอยากเห็นวิธีการแบบในรั้วในวังนะคะก็ดูตรงนั้นนะคะนี่คือจุดเริ่มต้นของโครงการ อี ดี แอล ที วี นะดังนั้นเมื่อโรงเรียนทสรชใช้ได้ผลอยากจะขยายไปที่อื่นทำยังไงถึงจะขยายปีห้าหนึ่งก็ขยายไปแต่ยังไม่สำเร็จก็เลย เอ็ม โอ ยู กับราชภัฏ เอ็ม โอ ยู กับราชภัฏให้ราชภัฏเป็นมหาลัยนะเพื่อการศึกษาของชุมชนและท้องถิ่นอยู่ในชุมชนอยู่แล้วสีเขียวนี่คือราชภัฏทั่วประเทศนะจะต้องไปแน่นอนขยายไปทั่วชุมชนแน่นอนทุกที่แน่นอนว่างั้นคาดหวังนะฮะก็มีราชภัฏสามสิบห้าแห่งนะคะที่น้อมนำโครงการตามพระราชดำริไปเผยแพร่โดยการเผยแพร่ของราชภัฏให้เผยแพร่ในรูปของฮาร์ดดิสก์สองเทราไบต์ฮาร์ดดิสก์สองเทราไบต์เนี่ยนะคะเอาไปเผยแพร่การเผยแพร่ทำยังไงอบรมให้ครูโรงเรียนละหนึ่งคนให้เขาใช้เป็นอันที่สองให้เขาสำเนาสื่อเป็นนะในระยะที่หนึ่ง อี ดี แอล ที วี ที่ทำการเผยแพร่เป็น อี ดี แอล ที วี ขนาดหนึ่งเทราไบต์ของมัธยมนะคะจนถึงปัจจุบันนี้เผยแพร่ไป หนึ่งพันสามร้อยสาม โรงเรียน หนึ่งพันสามร้อยสาม โรงเรียน เมื่อกี้เราบอกของเราไปเท่าไหร่นะคะ เก้าร้อยสามสิบสอง ที่ใช้อยู่